หากินที่ห้องเขาไปอยู่ฮะละหาจ้างดำหน้าโลกา
อ่าที่ก็
หาอยู่ฮะละ ไป
แม่เฒ่าเพิ่นว่ากินไข่หน่วยเดียวเพิ่นว่า ไข่หน่วยเดียวก็อิ่มบ่แม่เฒ่า
ไอ้ยินดีก็อีกกินดีไหม
ตายครับ ยุ่งมาแห้งกว่าความหัก
บ่
เนาะ
บ่คนกำลังมีความฮักมันบ่ได้ยากแต่คนบ่มีนี่มันต่อต่อเอา
คนกำลังมีความฮัก
กัดเอากัดเอา
โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ มาพบพ่อกับน้องราตรีพี่น้องไอ้เนาะป้าเปิดภาพมากัน <laughs> บรรยากาศอยู่อัน ในป่าและพี่น้องมองเห็ดอยู่เห็ดกินนี่แหละเนาะเอาสบายดีเด้อแม่ตู้เด้อ
สบายดี
โดยป้าผู้ใดจูดอันนั้นทางนั้นนะ สร้างเพิ่นบ่
เออ
<laughs> โดย จูดไว้เพราะอันบ่ให้ยุงตอมเนาะ
เออคืออูดยุง
อืม มื้อนี้ไม่เฒ่ามาคนเดียวบ่
มาคนเดียว
อืมไอตูนเพิ่นบ่ได้มานำเนาะ
จริงเพิ่นมาก
โดย แม่เฒ่ากินได้ไหมอันนี้นะ
เพิ่นคือ เพิ่นคือกองพื้นน้ำแม่เพิ่น
โดย ของไอ้ไอ้พามีซื้อให้เจ้าได้ ขายได้บ่
ใครไม่ได้ใครดูสิ
ขายบ่ได้บ่อันนี้หันซื้อมาให้สร้างกินน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
กิน
เดี๋ยวก็ออกพรรษาพู้นแหล้ว
แม่นบ่ โดยสบายดีเด้อพ่อเด้อ
สบายดี
<laughs> ออก
บ่ได้
ออกพรรษาก่อนจะเอานะแม่เฒ่า
เออออกพรรษา
เดือนสิบสองบ่ออกพรรษาเดือนสิบเอ็ดเนาะ
เยอะเป็นสิบเอ็ดนะเดินนาช่อพรรษา
ว่าผิด เดือนสิบเอ็ดเนาะ สิได้ร้านเคยแล้วพี่น้องไอ้บัดนี้
อืม
เขาใหม่ประมาณเนาะ
เออนี่ล่ะ
ว่าที่โต
ทำไมประมาณนะ
ไวทันใจได้อพี่น้อง แต่ก็ บ่เป็นหยังเนาะ <laughs> เออร้านทรายเพิ่นนี่แหละพี่น้อง มาเฮ็ดเวียกนำกัน แซ่บบ่อ้าวเจ้าคือบ่กินอ่ะนะเอ็มร้อยนะกินได้ไหม
เออลงงานก่อน
ลงเวียกก่อนบ่อืม
เรียกก่อน
เด้ไปเอา
กินโลดเด้เป๊ปซี่ก็มีใครกินโลด
ไปเอาแห้ง ไปขี้ก็กินด้วยเด้ไป
โดย ไม่ถามนะกินเจ้านะแข็งบ่แข็งแรงต้องกินหลายๆ <laughs> ตัดไม้นั้นได้หลายเติบเลยบ่
นมไม่ก็มีวะ เออขอมุกขอบใจ
เออ
ได้
อะไร
ห้าหกโดนนะได้โดนใหญ่ถึงเม็ด
โดยนะ ปาติโต
แบกไม่ได้แล้ว
โดยจะเนี่ยแล้วแล้วสิไปแบกซอย อืมมาแล้วก็บ่ได้อยู่ละล่าแม่เฒ่ากับพี่น้อง <laughs> เขาไปหาตัดไม้เฮาคิดว่าเจ้าบ่ได้มาเช้านี้
มา
อืม
มีข้าวไปหาตัดไม้แถวนะ
โดย
หา
ดีแหละ
แต่ก็จะคงดินในจักเลาะมา
อืม
พินตาถือ
เราตัดให้
พินตาถือลำง่ายหาหกลำ
ปาติโตพี่น้องใจดีแท้ เพิ่นเห็นเจ้าอันตัดผู้เดียวเนาะเพิ่นก็เลยซอย
พินตาโชจัก
อืม
ทีไปได้จักกันนี้นะกระโชกเดียว
ยุงก็หลายๆพี่น้อง กินกินแซ่บ พอมีแฮง เพิ่นก็มากินอยู่พี่น้องนมก็ได้ จะมากินอันอันน้ำมะเกี้ยงเนาะ นมก็มักอยู่บ่
มากินกินน้ำมาเกงน้ำมาเกงน้ำมานั่นไป
อืม มันก็สิดีมีไม่แห้งเนาะ แข็งแห้ง ต้มหน่อไม้อยู่พี่น้องทางนั้นก็พูว่าดิโต
แล้วสิยากว่าจะ
กำลัง กำลังสิไปแกงไปโลดไปโลดเฮาน่ะซื่อๆต้มฮักก็ต้มกินนี่เนาะก็เลยว่าอันปะไว้โดนๆก่อนยามบ่จืด ไม่เท่าได้ยังกินเช้านี่
มาละเอาไข่ไก่ช้างหันหน่อยนึง
โอ้อันขัวไข่ อืม
ต้มต้มแล้วก็ตำที่มะเขือต้มมะเขือชงโน่ย
ดีเลย
เพียงจะฟังมันลองเพียง
มะเขือก็มะเขือช้างนั่นแหละ
<laughs>
มันว่าสังกิโลเมตรมา
โดยเอาเดี๋ยวเราไปแกงหน่อไม้ก่อนเด้อ
เลย
โอ้ย
อืม
มันว่าเราวิโก้สรุปก็ยังเศร้าจะรอม
อืม
กลัวพ่อพ่อ
<laughs>
ไม่เปลี่ยนไม่เคย
พอสร้างนี่สิได้ร้านร้านร้านไพ่แล้วจ้ะนี่
โอ้ยมันสิเดียวเสียหัวตอนนั้นผม
<laughs> ไม่ได้ใช่ <laughs> ดีแหละ อันเสพงานเบิดคืน
ผู้ที่เป็นผู้ที่เป็นผู้ที่สิบเอ็ดคนกันนี่แต่แต่งเมีย
โอ้
ตายแล้วกูไปหมดแล้ว
โดย
เป็นง่ายลูกน้อง
ที่แกงไม่เฮ้ย
เอ้าบอกปลาบอกแปรพวกนี้หมดลูกน้อง
เออ มามาเจอผู้สาวเนาะกันนั่นแหละ
เออเขาหมักกัน
เอามา
แล้วเขาเขาผัดอยู่น้ำเฮามึงเขาดูแลเขา
ลูกน้องกันเราคนมาอยู่น้ำผมมีแต่สวยสวยไม่อย่างเนี้ยนี่
<laughs> โดย
ตัวมันสิดีกะพุทธเขาสิ
ก็ได้
เปลี่ยนเอาหั่นแหล้ว
หมักกันก็เอาแล้วเนาะเห็นได้เลย
อืมเฮาห้ามเขาบ่ได้เด้ตัวนี้
ก็ได้ หาอะไรแล้วพ่อเมียเขาสู่สาวเขา
อืม ขอแต่จริงใจต่อกันก็พอแล้ว
เนี่ยเขา อืม หลวงที่อยู่ผลแข็งจะประซักคนบักซี่ผมยังมาให้เรียกอยู่ที่ยิ่ง มาพอกัน
ได้ได้เนี่ยคู่กายนะเสี่ยวเฮานี่
อืมพุทธว่าผู้สาวอยู่บักซี่ลังอย่างอย่างมันยังเอามาพอเห็นว่า
ฟ้าทีเดียวผู้สาวหลังหยาบๆนี่สิมามาเจออันสาวทางนี้ติ
เยอะสาวตรงนี้
มันบ่แม่นเนื้อคู่เนาะแม่เฒ่า
อืม
มันก็บ่แม่นบ่ได้นะ
คงไปคงมา
เยอะก็
คงก็ปัดมากสั
อืม
จะเป็นกอมาเอง
โดย
โอ้ยสิจะโทษว่าบอกเพชรไปแล้วเพชรเอ้ย
เยอะก็ คงไปคงมันเยอะก็ไม่ได้ก็มี
เอาลูกน้องมาเอาเมียนี่แล้ว
<laughs> แม่เฒ่า
แน่เพื่อนแน่มัน
อ้าวพี่น้องไปแกงหน่อไม้เนาะบ้านนี้ก็ได้ <laughs> คือสิจืดเลยแหละ แกงหน่อไม้ยามบ่ายยามเที่ยง
ต้องกินอยู่พุ่น
ใส่หลายๆหน่อยหนึ่งมื้อนี้หน่อไม้หลายพี่น้องแกงกินหลายคนเนาะ
ผู้ได้ดุได้กิน ผู้ได้ขี้ขาดมันบ่ได้กิน
จังการแซ่บ
ผู้ได้ดุแล้วเออใส่วิทย์อืม
คนได้อยู่เลย ที่จิลุน
บ่มันอยู่อันก็อยู่ใกล้อยู่เรื่องตัวเมืองอยู่กำแพงเมืองบ้านเพิ่นก็ อยู่ซ่านเมือง
ที่จิลุนไปจบไม่ได้อยู่แล้วที่จิลุน
อืม
บ้านลุงเท่ได้มีเท่
แม่น
อันนี้ก็ซื้อมาจากตลาดเนาะ
เท่ก็พ่อเท่โต๊ะตรงเท่
เพราะว่าถ้าเฮาสิมานั่นอยู่เฮือนเลย
เท่ตรงนั้นได้
อ๋อ
มันต้องได้ย่องหรือว่าตามเอาแล้วมันบ่เขียวนะเราต้อง
นี่คือจับเท่ได้บ้าน
เอายานางที่เป็นปั่น
คือเป็นพ่อน
อืม ไปได้อยู่ได้ที่จิลุน ไปไปที่ก็ลงใช้การงาน
อืม
ยังบ่ฮู้ลูกคันมันมีโหยมีห้องเลย
อืม
ผงนะ
นี่เอ้ยมีเรื่องหากินนะเนี่ย สมอนมีโหยมีที่ ไปจะหาเงินชู้ลูก
นั่นแหละ
อืม
ใส่ช่องทงเลยเนาะ
บ้านบ้านพวกลูกอยู่ไกลแคมป์เซโดน
ว้าเคี้ยวคักเลยพี่น้อง
อืม คือชื่อแล้วโอเค
หมอกันง่ายไง
คือกัน คือเป็นไม่กิน จะมาว่า นี่ย้ายคือ อยู่ที่หาอยู่บ้านมีโหยมีเท่ไม่ว่า
อืม
มีปัญหาจริง
อืม
เพิ่นอยู่พุ่นเพิ่นก็คือสิมักได้เนาะทางน้องตุนเพิ่นนะวะ
อืม
ว่ามักหาปูหาปลานะ เพราะว่าเห็นเพิ่นไปตึกเวทกับเจ้า
อืมไปไปดู
ใส่หลายๆนั่นหนึ่งพี่น้องเลย แกงหน่อไม้เนาะ
หาเด้อไม่เท่ามีไปก็มีไปนะ
ใส่ร้ายเสียบร้อยสิน้อยเสียบน้อย
ไปผู้เดียวก็มีก็
<laughs> ใส่หลายเสียบหลายเสียน้อยเสียน้อยอ้าวเพิ่นก็บ่กล้าไปแล้วผู้เดียวเนาะ
ไปผู้เดียวไม่กล้าไปไปเชิญชวนไม่เท่าไปอันไปคิดเบ็ดค่ะไปเป็นเพิ่มแม่ว่า
บ่เพิ่นเพิ่นบ่เคยไปนี่ อืม
นั่งอยู่เฮ้อเฮินเฮินลงมาคิดไปนั่งอยู่เฮ้อเฮินหัน
เลย
อืม
ปลาจะคือลายใช่ไหม
มันต้องใส่อันใส่หม้องเอ้ามันจังได้เนาะ
เห็นเขาก็เห็นเขาก็โจมาชะ คือทางเด้ทางมานั่น
อืม
เพราะว่าน้ำเลิกเราต้องใส่หม้องเด้
มาชะนี่
ถ้าน้ำตื้นแล้วใครแน่จังตึกเบ็ดจ้ะ
ว่านี่ก็ไม่เชื่อมีมือเอา
อืม
ปลาก็เลือกเขา คือไปตูชำนี้
ปลาแดกกะพี่น้องซื้อมาแต่ช่วงเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพู้นแหละ
ปลา ปลาที่ยานี่ ตู
ย่างอยู่
ชักลูกกูไม่เอาเจ็ดลูกแปดลูก
ถุงบักใหญ่
โอ้
เขาก็นี่คือ <laughs> ยานเขาจะมีชื่อ
อืม
ของมันจะชื่อเลย
เอาถอกใส่น้ำเพราะว่ามันมีแต่น้ำเนาะอันนี้
ชักทงเลยเบ็ดก็จนหัก
มันใหญ่เนาะ
ยังมีเยอะอยู่มันก็ว่าสิแกพึ่งเพื่อพังนะ
เออ
จะเอา
เลื่อยเลื่อยเลื่อยเบ็ดหักก่อน
แกงหน่อไม้ยามสวย
เบ็ดหักก็เทเบ็ดฮะ
เออ
แซ่บ
เลื่อยบ่ได้ซ้ำ
เลยไม่ได้ทำไผ่ทำ
ๆปรุงแล้วเราก็อัดไว้ให้มันฟดก่อนพี่น้องฟดโดนๆก่อนเนาะ
เห็นอยู่ไผ่พุงพุงนี่
เออ
อ้าวมันคือไม่ได้หรอกนะ จะมึงคือ
หาแนวตัก สิแบบชีวิ่งอีหยังน่ะตักเอาคันมันตัวใหญ่
เออเพชร
ได้
มาพี่น้องไอ้บานนี้กะ
เพชรนะ
ได้มาบานนี้ฟดคักเลย อายทวนๆพี่น้องบ่เห็นหอนใบหน้า <laughs> แกงหน่อไม้
อืม
สร้างเพิ่นนั่งง้อยแล้วเพิ่นหิวข้าว
เขายังไม่มานี่
<laughs> เพื่อหาเครื่องของมาแกงพี่น้องสวยเพนเนาะ
พอมันหายใจกันเลย
แกงหน่อไม้ยามสวยเด้อมื้อนี้กะเพื่อแวะเก็บผักขะแยงหยังอีกพี่น้องจนสวย
ยังบ่เป็น
แต่ก็แซ่บอยู่ดอกเนาะตอนนี้แหละมันจังแซ่บ
ไปเออ ยิ้มยิ้มอันนี้งามอ่ะหนึ่งสองสาม
นี่ผักขะแยงเฮากะ ล้างมาเรียบร้อยแล้ว
เอามาใหม่เอามาใหม่
พากันหัวยังเด้เนาะ
เอาใหม่เลย
มีคนนั่งนี่
ผักขะแยงหอมๆช่วงนี้พี่น้องผักขะแยงเกิดแล้วเฮาก็บ่ได้ซื้อมีแต่ซื้ออันน้ำยานางเพราะว่ามาที่นี่แหละบ่มีแนวปั่นนะก็เลยซื้อเอา
เออน่าก็ได้ อะไรเนาะ
เฮ้ยอันเอาบ่วงมาให้นี่ บ่วงหน่อยขอสิอัน นี่ในกระโตกหั่นแหละ
แล้วจะน้อย จะน้อยแท้ตื่นหันลงในเท้าโอ้ยหา
เอาไอ้ตุ่นบ่ได้มาบ่มี มื้อนี้เพิ่นบ่ได้มาจ้ะมื้อ
ไปหาเมียไปหาผู้ชาย
นี่คือข่อยนี่ใส่เอาเลยได้เลย
ไม่ดาวนะ
เพิ่นตัวได้ก็ได้
คืนนี้ ไม่เท้า
เดี๋ยวสิ
แจ้จะบ่เห็นนะ
เรื่องทำแม่เด้อ
ฮะ
แจ้จะบ่เห็นมันตก
จะไว้ในถุงนะ
เราจะเอาผู้เพลงเขา
เคยเห็นอยู่ แล้วบ่วงก็คือ
ของเพลง
สิซิมอันหน่อไม้ก่อนพี่น้อง
เจ้านี่เจ้านี่แข็งแห้งก็หนูแข็งแห้งอ่ะ จะได้ให้ได้ให้ได้ให้การ
แซ่บๆเด้อแกงหน่อไม้เด้อ
เค็มมาจาก
ได้ให้เงินคือก้อนในเท้าเอานี่แล้ว
มะนาวลงมานี่
เอาขนาด
ยังไปหาผู้เจ้า
สิเกือบแตะได้ปะนี้
ได้อยู่ดอกยันบ่เห็นหัว
ที่ที่เอาเจ้า
ฮะ
สบายดีเด้อ
สบายดี
เอายันบ่เห็นเนาะก็เลยว่านั่งลงก่อน
คือได้ที่เอาเจ้า
จับก่อน
ในความที่เดียวว้าวว้าวเด้อเด้อ
ซูมเขา
หอมบ่ หอมเลยเกลือน่ะ ซิมก่อนเด้อ
มากินได้ไหม มากินไปเรื่อยไปหาหมูกินนะ
เจ็บไหม
เป็นอะไร
คนมือนี่ถือว่าจะ
อะไร
คือว่าโอเคเลยนะ
มันกิน
เดี๋ยวค่อยจะให้มันชิมมัน
มันจะมันกินแล้วคนก็มี
ถ้าบ่นั่นก็เป็นน้ำปลาแดกเพราะว่าปลาแดกนั่นปลาแดกอันเอามามาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเนาะขนมจีนหั้นนะ มันต้องเป็นปลาแดกอันกุ๊กกุ๊ก โอเคบ่ พอดีแล้ว หมูก็แสนหนึ่งพี่น้องใส่เบิดเลยโลหนึ่ง
อืม
แล้วก็
เผ็ดนิดหนึ่งมันเป็นยังหรอ
มีบนตั้งแบบเป๊ะๆเลยเนาะแกงหน่อไม้ก็ได้ ตอนหมูกับตอนเกรงใจแน่น้อยหนึ่ง ให้เพิ่นผักมาให้เลย แต่เพิ่นผักตอนใหญ่แน่น้อยหนึ่งเนาะ
เพิ่มผักมาให้
อันห่านเพิ่นพู้นแหละ เฮาก็ให้เพิ่นผักให้เลยเพราะว่ามาแหละย่าน
บรรทัดเนาะ
อยู่อันรักแปด
นะ
แม่เฒ่าเพิ่นว่ากินไข่หน่วยเดียวเพิ่นว่า ไข่หน่วยเดียวก็อิ่มบ่แม่เฒ่า
ไอ้ยินดีไปอีกกินดีไหม
อืม กินน้อยแต่ว่าแข็งแรงเด้อ กินนำกันแหละเนาะ ยังถึงหนาขึ้นมาตา หาตอนหน่อไม้ก่อนเนาะ ตักหลายๆถ้วยเลย <laughs> หอมบ่แม่เฒ่าหอมบ่
มา
โอ้ย มามาพี่น้องเอ้ยแซ่บๆน้ำกันเด้อ งับไว้ก่อนเนาะตัวนี้ สิยายก่อน
ยาย
ใส่แบบนี้เลยเหรอเนาะ
เฮ้ยยายเป็นแถวไปเลย
เออเลี่ยนเลี่ยนโลด
เดี๋ยว
เรื่อยๆไปเลย
เอาอีกก็ได้หลายคน
โอ้ยพอแล้วกินหมดแล้วมาก
อยู่ก็ตักยายไป
เดี๋ยวสิ
เฮ้ยสี่ถ้วยแล้วได้
อืม
ที่ถั่วแล้วบอกเออกินหลายคน
อืม
ความหักวางตา
เดี๋ยวว่าแกงหน่อไม้บางตา
เป็นทำไมวางตาบอกหิวข่าวจ้ะ
ไม่เจอ
มามามา
แกงหน่อไม้บางตา
เอาบ่วงของเนาะ
เป็นร้อยที่ได้
หน่อยกันซื้อมาให้จ้า
จากพระเนาะ
กินไหม
นี่ลูก
นี่เหรอ
บัวลอย
คาราบาวเนาะ
กะทิขอเอาอันนั้นเด้อ
มาพี่น้องกินข้าวน้ำกันพี่น้องแกงหน่อไม้
ขอเอาบัวลอยเด้อ
กินไหมข่าวกินติ๊บข่าวอยู่อยู่พุ่นบ่ ไปหาผู้วงไปเอาใหม่ก็ได้
ผู้เชียงไว้กับ เอาเอาเนี่ยไปกินแห่ของความมันมันเนาะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อ
ผมใต้อยู่เลยสดบกเก็บ
กินไหมคะ
หมอลูกเคย
ทางทางพอเพิ่นบ่กินบ่ พอมันกินเลย พอทาน
กินแล้วเรากินยังง่ายๆดอก
เออ
เราอยาก
กินแบบง่ายๆเลยเนาะ
กินยังไงก็ได้ เบื่อเบื่อ
ชี้มือบนโต๊ะ ชี้มือบนโต๊ะว่ะ
โอ้ยทางใส่เป็นงัวหลาย <laughs> เสียมือบนโต๊ะเอาใส่เป็นงัวหลายก็หลายตกคน
ใส่ได้แสบได้
เนาะใส่หลายหลายผมหล่น
ตะเวนดวงที่สอง
ร่นยามาแล้วผมเนาะ
ว่าผมหล่นที่สุด
มันจะบริ
เอาคืออย่างว่าเรานี่ตะเวนหน่วยที่สองหนังตะขางจ้ะ
กินได้มันไม่เท่าเฮ็ดบ่
แม่นบ่ลูก ตะเวนหน่วยที่สองนะฮะ
มาเลี้ยงพอผมหล่นนั่น
นะ อยู่ร้ายล่ะ
ผมไปไหน ข้าวเหนียวเนี่ยหล่นสิบัดหัว
เลิกพอ
อืมไม่เป็นอย่างเนาะมันเป็นน้ำมัน ตามเวลา
ลูกการ
กินได้จะเชิญได้บ่อิ่มได้
เราเป็นยิ้วอยู่เนาะสองห้องชอบ
อืมท้องห้องเจาะวันนี้ กินแล้วสิไอเนี่ยเดี๋ยวสิบ่อิ่ม
ให้ไปเนี่ยนะ
เช้าอยู่
มันยังไม่ได้
ผู้ว่าวันทองเลย
เหมือนบอก
มันยังมีกลุ่มผมอยู่
รู้สึกเนาะ
ซื้อมาต้ม จะต้มไว้
พอดี มันคมลำลำ
นะครับเนี่ย
อ๋ออะไรเด้อ เป็นยับเขาไล่ยัน น้ำมันหัด มันจึงย่อยอาหารดี
อยู่แล้วด้วยตอนนะ ตอนใหญ่นะ
เปิดตอนได้เนาะ
ลูกเอาถั่วเลยนะว่าก็ได้
อืมพอได้ว่างบวง บ่อยากว่างจับเลยก็ได้อย่าแมวเอาไป
ใช่
อยากมาได้ใส่แมวกันเนาะลองเอาขาวให้กินดู
อยากอยู่จะป่า
โมโห
แมวปลา
แต่มันมา
ไปไปตรง
มันมาเองมั้ย
สลายเพิ่นบ่กินดอกขาวละล่านะ
กินกิน ด่าด่าพอดีนะ แม่จะให้เอาของมาป้อน
เดี๋ยวเบิ่งมันนอนต้องตัวผู้ตัวเมีย
เฮ้ยแบบนี้มา
อ่ะกินกินแม่จะให้เอาของมา
อยาก
มันบ่กินดอกกินเลย
ป้อน มันบ่กินลูกจะบ่กิน
เดี๋ยวขอยเป็นแมว
ตอนไหนนู่น
เอาจะมาดู ลูกแม่ลูกแม่อยู่
ตอนใหญ่แท้เนาะ หลานบ่กล้ากินแบบนี้แหล้ว
มันเป็นคือเพิ่นเอาผืนทาง เป็นเฮ็ดลุง ก็เลยเคยใหม่
เลยไหมนั่ง
สดบ่เขาบวงมันเมินนี่มันเออมันเลื่อนเด้หมกคือมันกับผู้เฒ่าไม่เฒ่า
นั่งนั่งไกลๆเนาะ
บ่ห้าจะขึ้น
การที่
อืม
แกงที่ละงก
ลูกเคยจำแต่น้ำอ่ะ
มันหมื่นเลยเนาะหมอนั่นมันตักยากเลย
เอ อ เออเป็นหู
แกงที่ละงกจะคุยไม่ที่เป็นเรา
อืม
ยังอายกับวันนี้
เออจะได้กับมัน
เขากล้ากินบ่
เออ
ไม่ใช่ทีนะ
จำแต่น้ำมาแล้วลูกเคยก็เลย อยากอยากมันเกี่ยมกันโพดเนาะ
วันนี้เป้าทูนมากๆเนาะ
มา
ถ้าเขาทานเหรอ
พื้นพื้นพอดีเลย
เออไปสู่เมียกับเบี้ย
มือหลังนี่
อืม
พื้นพื้นอยู่กับแม่ เจ้าทาง
เนี่ยคิดว่าเขาจะอ้ายก็แต่ว่าเขากินกับแต่ บ่ห่วมเขา อยากเขาจะอ้ายโอ้ยเขาว่า
เริ่มมาเด้อ เขา
เลยกินเลย
แตงมาโลด กินนกกันก็เปิด ได้ยันใจจะอ้าย
เพิ่นเฮ็ดสัตว์ป่าให้กินเด้อ
อ้ายหยัง
มีสัตว์ป่าได้หมด
แกงสัตว์ป่า
ใกล้กันแท้เนาะ คือว่าแล้วเนาะมีเด้
มากินข้าวมา
ถ้าบ่มีเท่าหนังคน
<laughs> ตีว่าบ่มีแล้วล่ะเมื่อปะข่อยแล้ววะ <laughs> ใกล้กันแท้เนาะ
อยากแบบอืม
อาตีว่าอย่าให้อันของข่อยมาเด้อละตีว่า <laughs>
ไปกันคือขาย
เอ้
อืม อืม แต่ก็หิว
เตือนนะ
สิมาหัวอยู่
อย่าเขินได้
อายแล้ว
อืม เตือนบ่อิ่ม
เนาะ
เขินบ่อิ่มได้เนาะแม่ตู้
คนดีนี่แค่มีอายที่จะเข้าเลย ไอ้ค่อยซื้อ
โอ้สีผิวนี่เข้ากันเลยเนาะ
ฮะ
สีผิว
สีผิว
ไม่เท่า เอาไม่ซีนนี่นะ
คนซื้อเอามาให้เขา
จะกินว่าได้บ่
<laughs>
บ่ เดี๋ยวนั้นมันถามว่ากินบ่ได้บ่แต่ดวงฟ้าก็ยัง
ว่าเรื่องสีผิวคือการบัดหัวเนาะ
หมอบอก
เราหมู
นาทีเอาซีนหมูให้ไม่
ไม่ถามเราบ่มีแค่
แกไปเอาซื้อเธอ
เดี๋ยวเรากินพักแล้วยังดวกเอา
ไม่ได้ก็จำน้
นุ่งกับต้อมาขาว
ำนุ่งกูยานไฟนะ
ย่านความหักเด้ยุ่งก็ได้ ความหักมันมาแบบบังหน้าบังตานี่แบบยุ่งกับบริยานเลย
อืม ตายครับ ยุ่งมาแห้งกว่าความหัก
เนาะ
บ่คนกำลังมีความฮักมันบ่ได้
คนกำลังมีความหัก
แต่ นี่มันต่อต่อเอา
กัดเอากัดเอา
ยุ่งกับญาติว่าคันคนมีความหัก
มันจะหัว
อย่าได้สมัครเข่าแล้วละตีเอ้ยแบบวันทอง
อยากกินได้บ่มีให้อยากได้
บ่ได้เมื่อยได้เดือนละเว้านะ
ไม่ได้เมื่อยบ่
บ่มี
เออ แต่เก่าได้เมื่อยบ่
เขาเมื่อย
ตะกี้เมื่อยเด้อ
ยืนยังกับว่าเมื่อยหมด
แม่นบ่ภาษาตะกี้อันใด
เออยืนยังกับว่าเมื่อย
ไม่มีอย่างเลย
เจ้าก็เอาความจริงมาเว้าเด่น
ตอนนั้นถือว่าอยู่ที่เขาก็อยู่
หรือว่าเจ้าก็เอาความจริงมาเว้าเด่นโพ
แล้วเมื่อกี้เก่าแล้วจะแล่นลงไปจมปูนนะ
เอาผู้สั่งมันนั่นไปใส่แล้วพอคำดิ
นอนบ่
อิ่มแล้วบ่เจ้าน่ะพอ
ลืมละ แต่ขอบใจ
บ่สัตว์ป่ามันบ่ค่อยมากปานใดหรอก เพราะว่า บ้านเพิ่นก็อยู่แปะสัตว์ป่า
อืม
หาง่าย
กินจนอิ่มเลยเนาะ
อืม
เมียเราหาสัตว์ป่ามาให้กินเยอะเลย
หายาก แถวบ้านที่เจ้าหน่อไม้ไร่ก็มีบ่ บ่มี เออ
มีแต่บ้านเฮาอยู่นี่
อะไรนี่
โอ้กันกันอยู่เหนือนี่หลาย กันอยู่เหนือปลาจังซี่มีแต่
หัวพัน หัวพันได้เมียไกลดีเจ้าเนาะ
ที่ห้องเขา
เราทางใกล้
บ้านหาผมมีแต่ป่า
ก็อยากแต่หน่อไม้ตัวเอาเวลาเรามา
ไม่หวานนะ
แกกิน
มื้อหน้าเลยให้ให้สาวผู้วงแกงให้กินเด้อมื้อหน้าเด้อเราแกงแซ่บๆได้
เอ็ด แซ่บเลือแต่สวย
เกลือก็แซ่บนะบ่าววันทองว่าคันสาวผู้วงเฮ็ดนี่
แต่แต่มันร่วงผู้เดียว
แซ่บแต่ว่าเราผู้เดียว
คนอื่นบ่จ้างน้ำ
เทศได้อยู่ไม่ไหวนี่แหละ นาคอยจับ
หน่อไม้
จะพือแล้วเอามาคือ
เรียกหน่อไม้อิหยังวะหน่อไม้บงบ่
มาคือช้างไง
บ่งหวาน
แบบบงหวานเขาจะเอิ้นนะ
นั่นแหละบ้านล่าง
หวานได้
กินกินอันแบบบ่ต้มกับหวานเนาะ
กินดิบ
เราคือวง
ไม่ไหว
กินกับป่นกับแจ่วแล้วแซ่บเลย
มันออกหวานๆมันมัน
ทางบ้านเฮานี่บ่อันนั้นมีนอกจากคนที่ปลูก
มันอยู่ นี่อยู่แถวบ้านนาง
อืม
ฮักเห็นแต่ลาวมาอยู่ใด
ก็เลยเอามาได้ใส่
บ้านนาง
เขาเจ้าปลูก
แค่
บ้านนาง
แค่เราเอามาแต่ใส่ได้
อืม
เอาไก่เฮือนเราคนนี้
ใส่เทือนเหรอ
นะบอก
มันดังอยู่แถวบ้านนาง
สมพ่อว่า
อยู่ไกลว่าบ้านนาง
พอคำบอกแล้วว่าไปเอามาให้ในเด้อ
บ้านด่านใกล้บ้านแป้วหั่นเด้
ข้าวเดียวแล้วก็มาแล้ว
ออกออกจากนี้ไปจักจักหลัก
อืม
บ้านด่านนะ
เออ
บ้านด่านกับปุก อยู่แถวอัน กรุงพนัง
โอ้บ่จักเนาะ
ปูพะนัง
ไปจัก
โอ้แบบบาบู
ก็ว่าแล้ว
แถวพุ่นเด้บันดาลแถว มันข้ามพุ่นก็ข้ามไปทางอุบลพู้น
พากันกินอิ่มเบิดทุกคนแหละพี่น้องไอ้พวก <laughs> กินแล้วแล้วก็พากันนั่งอันเซาเมื่อยเนาะให้ข้าวลงท้องแล้วก็ไปหาเฮ็ดเวียกแล้วพี่น้องบัดนี้ โดยมิแต่ว่าสิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อถ้าพบพ้อคลิปหน้าเด้อเนาะโดยจากคลิปนี้ลาไปแล้วเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดี